ากฏว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีนั้นเดินทางลงพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำและก็ในการวางแผนช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวจะไปตามบรรยากาศสดๆกับคุณพดุงศิลป์ศรีชโยรายงานจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรก็ได้เดินทางมาที่บริเวณด่านพรมแดนไทยเมียนมาตรงด่านศุลกากรด่านตม.นี่แหละครับเพื่อมารับฟังผลการสรุปภาพรวมของการช่วยเหลือประชาชนที่ถูกน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอแม่สายเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศสดๆกันนะครับนายกกำลังฟังภาพรวมสรุปน้ำท่วมจากท่านผอ.ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่37อยู่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะตอนนี้ ก็จะเป็นการสรุปภาพรวมของท่านนายกที่ฟัง เจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับแล้วก็ท่านนายกก็น่าจะมีคำแนะนำหรือคำ แนะนำแนวทางต่างๆให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารที่คุณผู้ชมเห็นก็คือเป็นท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่37นะครับ ซึ่งสรุปภาพรวมตอนนี้ยังมีพื้นที่ที่ยังถูกน้ำท่วมหนัก หลักๆเนี่ยประมาณ4จุดนะครับ ก็จะมีพื้นที่เกาะทรายพื้นที่ชุมชนไม้ลุงขนพื้นที่ชุมชนเหมืองแดงแล้วก็พื้นที่แม่สายมิตรภาพนะฮะจุดนี้จุดที่ผมบอกไปนั่นก็คือเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ได้รายงานท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่ายังเป็นจุดที่จะต้องเร่งเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งยังคงมีชาวบ้านติดอยู่บริเวณดังกล่าวเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าน้ำยังคงท่วมสูงน้ำท่วมสูงไม่พอกระแสน้ำยังคงไหลเชี่ยวและรุนแรงมากขึ้นครับคุณผู้ชมครับ ขณะเดียวกันที่คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์นะครับซึ่งทางขวามือของคุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวอีกสักนิดนึง ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนางสาวแพทองธาร อาจจะเตรียมที่จะเดิน ไปดูสภาพน้ำ บนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมานะครับเป็นสภาพน้ำ แม่น้ำสายนะฮะ เนี่ยฮะท่านนายกก็เดินดูไปกับ ทีมเจ้าหน้าที่นะครับ ก็กำลังจะเดินทางไปดูสภาพน้ำตรงบริเวณสะพาน มิตรภาพไทยเมียนมานะฮะ ที่จะข้ามไปยังฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็กของสหภาพเมียนมาครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ กำลังเดินไปแล้ว ซึ่งท่านนายกจะไปดูปริมาณน้ำไปดูสภาพน้ำนะครับว่าระดับน้ำปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะครับ ด้านหลังก็จะมีท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัย นะครับ แล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ กำลังดูพื้นที่ที่ ยังคงมีปัญหาอยู่ยังคงมีน้ำมวลน้ำจากแม่น้ำสายไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนอยู่นะครับซึ่งแม่น้ำสายตรงจุดนี้จะเป็นแม่น้ำสายหลักและเป็นแม่น้ำ ที่ ระดับน้ำยังคง ท่วมสูงเหนือตลิ่งอยู่ครับคุณผู้ชมฮะ เนี่ยเดี๋ยวท่านนายกก็จะเดินไปตรงกึ่งกลาง สะพานมิตรภาพนะฮะที่จะข้ามไปยังเมืองท่าขี้เหล็ก แห่งเมียนมาครับ ตอนนี้ ตรงอย่างที่บอกว่า สภาพพื้นที่ ก็ค่อนข้างเป็นดินโคลนนะฮะ ต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับ การเดินทาง ของมาที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตอนนี้พอหลังจากที่ท่านเสร็จจาก ตรวจดูสภาพน้ำท่วมตรงบริเวณด่านพรมแดนไทยมิตรภาพนะครับเมียนมาท่านนายกก็จะเดินทางต่อไปยังศูนย์พักพิงหรือศูนย์อพยพชั่วคราววัดพรหมวิหารซึ่งอยู่ไม่ไกลจากด่าน ก็ท่านก็น่าจะไปตรวจเยี่ยมดูพี่น้องประชาชนที่อพยพเข้ามา พักพิงเป็นการชั่วคราวเนื่องจากบ้านถูกน้ำท่วมนะครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นเสร็จจากการตรวจเยี่ยมประชาชนที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวท่านนายกก็จะเดินทางต่อไปยังตัวอำเภอเมืองเชียงรายนะฮะเพื่อไปดูภารกิจการตรวจเยี่ยมน้ำท่วมจากนั้นท่านนายกจะเดินทางกลับในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาหรือประมาณ 4 โมงเย็นครับ ตอนนี้ ท่านนายกก็ ยังคง รับ ฟังรายงานจากทางเจ้าหน้าที่อยู่นะครับก็เห็นไกลๆก็มี ทางคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรี ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ยืนอยู่ข้างๆท่านนายกด้วยตอนนี้นายกเดินมาแล้วนะฮะ เดี๋ยว ผมจะพาคุณผู้ชมเดินไปรอตรง สะพาน เลยนะครับ สำหรับจุดที่ยังคงมีปัญหาอยู่ ก็คือจุดที่ยังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สายนั่นก็คือพื้นที่เกาะทรายนะฮะ พื้นที่เหมืองแดง สะพานมิตรภาพ และพื้นที่ชุมชนไม้รุงขนนะครับ นี่คือจุดหลักๆที่ยังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่นะฮะ นี่ครับท่านนายกก็เดินมาควบคู่กับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง นะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนที่ท่านนายกคุยกับเจ้าหน้าที่กันครับ
แถวที่คนอยู่
ถ้าเราปิดตรงนี้ได้จะบรรเทาไปได้เยอะเลยครับ
อ๋อนั่นก็มีเชือกมีเชือก
ตรงนี้เหรอ
ครับ
แล้วนอกนั้นคือ
ไม่
อันนี้คือจุด
มันหลังแรกหลัง
หลัง
แรกที่เข้าไป
เดียว
คันเดียว
ใน3ชุมชน
ถัดไปเนี่ยไม่ใช่เลย แต่ว่าเราก็ไม่ต้องว่าอะไร
แล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขา register ชื่อหรือที่อยู่เขาไว้เนี่ยอิงกำลังจะพูดถึงเรื่อ
มีหมดนายกก็มีหมดนะ
งของการเยียวยาหลังจากเนี้ย
ครับ
ว่าถ้ามันไม่ตรงเราจะมีข้อมูลพวกเขาไหมคะ
มีครับเราเยียวยาปี65เรามีข้อมูลหมดแล้ว
โอเค มีข้อมูลหมดครบหมดโอเคเพราะนี่กำลังพยายามทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุด
ครับ แต่ ครับ
เพราะว่าเราก็อยากให้การเยียวยามาถึงโดยเร็วด้วย
ครับครับใช่ครับ
ไม่งั้นต้องรอเรื่องเบิกเงินนาน
ครับแต่ว่าสุดท้ายอย่างที่บอกคือเราต้องเอาคนนี้ออกก่อนแล้ว
อืม
เมื่อกี้จากการที่ได้พูดคุยได้ฟังท่านนายก คุยกับท่านรองปลัดมหาดไทยนะครับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญนายกก็ได้มีสิ่งที่เน้นย้ำสำคัญนั่นก็คือ ท่านนายกอยากรู้ว่าการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เพื่อที่จะเข้าไปเยียวยาประชาชนเข้าไปช่วยเหลือประชาชนได้เร็วที่สุดนะครับนั่นคือสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรี
เปิดนะคะที่เปิดหน้าให้นะคะ
เดี๋ยวฟังท่านนายกอีกรอบนึงครับ วันนี้ท่านนายกก็กำลังดูแม่น้ำสายอยู่ครับ
เป็นของธนารักษ์เมื่อก่อนเขายาวมาเท่าอาคารสีม่วง
ค่ะ
แล้วพอเขาขอถูกต้องธนารักษ์ให้เขาเข้าไปเพราะฉะนั้นแนวนี้ทั้งหมดน่าจะลุกล้ำน้ำในขณะเดียวกันแม่น้ำสายเคยกว้างถึง70
อืม
เมตร
อืม
แล้วฝั่งนู้นก็เข้ามาฝั่งนี้ก็เข้าไปอันนี้เป็นประชาชนเมียนมา ครับเมื่อก่อนมีตอม่ออยู่3ตอม่อตอนนี้เมียนมาเอาไปแล้ว2ตอม่อ อันนี้ฝั่งเมียนมาทั้งหมด
แล้วอย่างเงี้ยคนที่อยู่ในนั้นค่ะตรงนี้มันใกล้ฝั่งเนี่ยเขาสามารถมาฝั่งได้ใช่ไหมคะ นั้นก็ปลอดภัยแล้วเนาะ คือบางที่ตรงนี้ใกล้ๆอ่ะน่าจะได้เพราะฉะนั้นเราดูเข้าถึง
ที่เหลือฝั่งนี้ไม่มี เราก็ตาม
เมื่อสักครู่ท่านนายกก็มาตรวจสภาพแม่น้ำสายกลางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาก็ได้มีการโบกมือทักทายพี่น้องประชาชนที่อยู่บนบ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำสายนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งฮะ ต้องบอกว่าสภาพดินโคลนกลางสะพานนี่ ดินโคลนเป็นดินโคลนที่เหนียวมากทำให้การเดินทางเป็นไปอย่าง ยากลำบากนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วตอนช่วงนี้เรื่องเตือนภัยเป็นไงคะ
ไทยก็ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์เลย
เพราะว่าชาวบ้านไม่อยู่ในพื้นที่แล้วพวกที่
ไม่ตอนแรกเลยที่เตือนภัยอ่ะอยากทราบจริงๆตรงลงที่ว่า work ไหมหรือไม่
ใช้
work
work แต่ไม่ทันครับ
work แต่ไม่ทันเตือนภัยช้าไป
ครับเพราะว่า เรามีเขตแดนอยู่แค่600 เมตรพอมันแดงปุ๊บก็คือน้ำมาแล้ว ระวังตอนนี้มูลนิธิช่วยพึ่งพาก็ขอติดเซ็นเซอร์30 กิโล
เตือนภัยที่พูดถึงเนี่ยคือแบบไหนคะ
เป็นเซ็นเซอร์ที่สามารถบอกได้ว่ามากี่โมงมาปริมาณเท่าไหร่
เซ็นเซอร์ของ เป็นของประจำพื้นที่แต่
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปว่าการเข้าพื้นที่ติดตามมายังท่านนายกรัฐมนตรีมาตรวจสภาพน้ำโดยเฉพาะตรงจุดกึ่งกลาง สะพานเนี่ยมีขี้โคลน เยอะมากนะฮะทำให้การเดินเนี่ยค่อนข้างที่จะยากลำบากนิดนึงครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวอาจจะ ท่านนายกอาจจะ จบการตรวจดู แม่น้ำสายได้ตรงจุดนี้นะฮะเนื่องจากอาจจะไม่สามารถข้ามไปเข้าไปได้ลึกกว่านี้เนื่องจากอาจจะเป็นพื้นที่ของทางสหภาพเมียนมาเขาอะนะครับ
ทำไมกิ๊บไม่เลอะเลยวะ
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายมาตรวจ สภาพน้ำท่วมนะบริเวณสะพานไทยมิตรภาพเมียนมามาดูแม่น้ำสายเดี๋ยวจากนี้ท่านนายกจะไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราววัดพรหมวิหารนะครับซึ่งถ้ามีภาพบรรยากาศผมจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกลับไปช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพดุงศิลป์นะคะจุดนี้ก็คือบริเวณด่านตรงอำเภอแม่สายนะคะจังหวัดเชียงราย
ครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าปริมาณน้ำเนี่ยยังเยอะอยู่นะคะ แม้ว่าบางจุดเนี่ยน้ำจะลดลงแล้ว แต่สภาพท่านผู้ชมเห็นว่ามันมีดินโคลน คือเยอะมากเลย
ใช่
การเข้าไปฟื้นฟูเยียวยาหลังจากนี้ต้องรอติดตาม แล้วจริงๆ เดี๋ยวนายกก็จะเดินทางไปที่อำเภอเมืองด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สถานการณ์น้ำตอนนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วง แต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ระหว่างการลงพื้นที่เนี่ยคุณแพทองธารชินวัตรเองก็ได้ใช้จังหวะตอนที่นั่งบนเครื่องบินเนี่ยนะคะ มีการประชุมร่วมกับคุณภูมิธรรมเวชยชัย คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหม คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย คุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดชนะคะ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี แล้วก็รองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ คุณชยันเมืองสงค่ะคือประชุมกันแบบนี้เลยก่อนที่จะถึงนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยว่าสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงเป็นยังไงบ้าง เนื่องจากว่าปริมาณน้ำของจังหวัดเชียงราย น้ำที่มันเอ่อท้นเข้ามาเนี่ยคือน้ำในแม่น้ำกกนะคะ แต่ว่า น้ำมันจะไหลออกไปไหนได้คือส่วนหนึ่งมันจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าน้ำในแม่น้ำโขงตอนนี้เนี่ยภาพรวมมันเป็นยังไงซึ่งก็ต้องยอมรับว่าน้ำในแม่น้ำโขงยังสูงอยู่นะคะเส้นทางไหลของน้ำเป็นยังไงจะไหลจากจังหวัดเชียงรายภาคอีสานจะต้องเป็นพื้นที่ต่อไปไหมที่จะต้องรองรับน้ำซึ่งขณะเดียวกันนะตอนนี้พื้นที่ภาคอีสานอย่างจังหวัดเลยก็ดีจังหวัดหนองคายก็ดีคือน้ำมันก็ล้นตลิ่งแล้วนะคะซึ่งคุณแพทองธารเนี่ยได้เน้นย้ำว่าการช่วยเหลือประชาชนคือต้องไปดูก่อนว่า <coughs> พื้นที่ตรงไหนถ้าประเมินสถานการณ์แล้วเข้าไปช่วยได้ต้องเร่งนำคนออกจากพื้นที่เสี่ยงก่อนแบ่งออกเป็นโซนสีต้องให้มีแผนรับมือเป็นรูปธรรมนะคะแล้วก็ต้องทำให้ประชาชนเนี่ยเขามั่นใจว่าเขาออกจากบ้านมาแล้วเนี่ยก็จะยังมีเจ้าหน้าที่ดูแลทรัพย์สินให้คือมันเป็นแบบนี้เยอะนะพี่ถาคุณม่วยคือผู้ใหญ่บางคนเนี่ยเขาไม่อยากออกจากบ้าน
ครับ
ใช่
คือหนึ่งอาจจะคิดว่ามันท่วมไม่กี่วันเดี๋ยวมันลดแล้วและสองคือเป็นห่วงทรัพย์สินณตรงนี้เองต้องให้ความมั่นใจว่าคุณยายคุณตาคุณพี่คุณป้าออกมาก่อนเอาชีวิตเราให้รอดก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเรื่องทรัพย์สินยังไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้นะคะแล้วก็ต้องให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเรื่องของระดับน้ำด้วยเพื่อให้ประชาชนนำไปประมวลแล้วก็ตัดสินใจว่าฉันจะอพยพออกจากพื้นที่ดีไหมแล้วฉันจะวางแผนอะไรหลังจากนี้อันนี้คือภาพรวมของคุณแพทองธารส่วนคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าณตอนนี้อุปกรณ์เครื่องมือทุกอย่างพร้อมหมดแล้วตรงไหนมีปัญหารัฐบาลพร้อมเป็นกำลังเสริมไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์กำลังพลในส่วนของกระทรวงกลาโหมกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมไปถึงพี่ๆทหารพี่ๆตำรวจหน่วยงานมหาดไทยทุกหน่วยงานพร้อมเข้าไปช่วยเหลือนำประชาชนออกจากพื้นที่น้ำท่วมแล้วก็เฝ้าดูทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยคุณแพทองธารยังได้สอบถามถึงสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดหนองคายหลังจากที่มีการแจ้งเตือนไปแล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้พื้นที่ที่อยู่ริมน้ำแนะนำขนของขึ้นที่สูงแล้วก็อพยพย้ายที่อยู่อาศัยสำหรับใครที่อยู่ริมแม่น้ำนะคะเอาของขึ้นไปไว้ที่สูงก่อนอย่าเพิ่งห่วงบ้านแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกังวลต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็สั่งการให้ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยลงไปในพื้นที่ส่งเจ้าหน้าที่ไปกำกับดูแลสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่จะรับน้ำในแม่น้ำโขงเป็นมวลน้ำต่อจากเชียงรายไหลลงโขงมันก็จะไปสู่หนองคาย
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะสถานการณ์ก็ยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่อง
นะส่วนในพื้นที่ตลาดไม้ลุงขนอำเภอแม่สายนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะมีคุณลุงคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยติดอยู่ในบ้านตั้งแต่เมื่อวานนี้ล่าสุดนี้นะคะมีการประชุมกันแล้วก็ลงพื้นที่ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิเพชรเกษมร่วมกับกองร้อยอาสาสมัครดินแดนแม่สายที่5แล้วก็กลุ่มอาสาสมัครเจตสกีในการที่ไป ดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลือทั้งคุณลุงแล้วก็คุณป้าล่าสุดนี้เนี่ยนะคะได้มีการนำตัวคุณลุงเนี่ยออกไปไว้ที่จุดพักพิงแล้วและรวมไปถึงทางด้านของคุณป้าด้วยนะคะแต่ว่าการวางแผนการเตรียมงานเนี่ยของทั้ง3หน่วยงานนี้มีการนำเรือตอบโต้ภัยพิบัติเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอีกหลายจุดนะแล้วก็อีกหลายชุมชนแบ่งภารกิจเป็น3ทีมค่ะทีมแรกเนี่ยก็คือจะมีการลำเลียงอาหารถุงยังชีพนะคะแล้วก็ทีมที่2ช่วยเหลืออพยพประชาชนในพื้นที่บ้านเหมืองแดงใต้ซึ่งบริเวณตรงนี้แม้ว่าน้ำจะลดลงไปแล้วแต่ว่าในบางช่วงเนี่ยน้ำยังท่วมสูงแล้วก็เชี่ยวกรากอีกพื้นที่หนึ่งที่บอกว่าเป็นตลาดไม้ลุงขนตรงนี้อยู่บริเวณกลางตลาดบริเวณตรงนี้เป็นจุดที่น้ำเชี่ยวที่สุดนะคะน้ำเนี่ยสูงถึงระดับหน้าอกแล้วก็มีประชาชนต้องการความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าล่าสุดนี้ก็ลงพื้นที่ในการช่วยเหลือคือตรงตรอกไหนซอกไหนชุมชนไหนหน่วยงานพยายามที่จะเข้าไปดูแลอย่างเต็มที่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับสถานการณ์นะครับที่จะต้องเฝ้าระวังนั้นก็ยังคงจะต้องดำเนินการอยู่เช่นเดียวกันเพราะว่าล่าสุดนั้นคุณชัยวัฒน์จุนธีระพงศ์นะครับอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็บอกเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ต้องติดตามสภาวะอากาศและก็พิจารณาปัจจัยเสี่ยงประกอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยประกาศฉบับที่1ลงวันที่12กันยายนเมื่อวานนี้เนี่ยแจ้งว่าวันที่13ก็คือวันนี้นะครับไปจนถึง17กันยายนนั้นเนี่ยมันจะมีร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามตอนกลางนะครับถ้าเป็นแบบนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมนั่นก็คือว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนด้วยประเทศไทยอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้นและมันจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นจนถึงฝนตกหนักบางแห่งนะครับพื้นที่ไหนบ้างภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับโดยเฉพาะทะเลอันดามันและอ่าวไทยนั้นเนี่ยจะมีคลื่น 2-3 เมตรระหว่างวันที่ 14 ถึง 17 กันยายนนี้นอกจากนั้นเนี่ยครับ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็มีการประกาศนะครับให้ติดตามสถานการณ์ในแม่น้ำโขงพบว่าปริมาณน้ำฝนตกสะสมในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ประเทศลาวเนี่ยทำให้ 12 ถึง 16 กันยายนนั้นน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นจะต้องเกาะติดสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดแล้วต้องเฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะน้ำป่าไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมขังมีพื้นที่ไหนบ้างภาคเหนือ 11 จังหวัดนะคุณผู้ชมแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านนะครับตากกำแพงเพชรนะครับ พิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์และนครสวรรค์นี่ภาคเหนือต้องเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและก็น้ำท่วมขังนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัดคุณผู้ชมมีเลยครับหนองคายนะครับบึงกาฬ นะครับหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นนะครับมหาสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับศรีสะเกษและอุบลราชธานีนี่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับส่วนภาคกลางนะครับคุณผู้ชมครับจะมีฝนโดยเฉพาะภาคกลางตอนบนนะครับนครนายกนะครับปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีจันทบุรีนะครับแล้วก็จังหวัดตราดเนี่ยตรงนี้เนี่ยครับก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนะครับในเรื่องของฝนฟ้าภาคใต้นะครับคุณผู้ชมครับระนองพังงานะครับภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับสตูลอันนี้ก็ต้องระวังฝนนะครับส่วนคลื่นลมแรงครับคุณผู้ชมครับชลบุรีครับระยองจันทบุรีตราดนะครับนี่ต้องระวังนะครับภาคใต้ก็ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับตรังแล้วก็สตูลนอกจากนั้นเนี่ยครับเฝ้าระวังเนี่ยระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นก็คือที่เชียงรายอำเภอเชียงแสนแล้วก็อำเภอเชียงของนะครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานเลยครับที่เชียงคานหนองคายอำเภอเมืองอำเภอสังคมอำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอท่าบ่ออำเภอโพนพิสัยอำเภอรัตนวาปีอำเภอเฝ้าไร่นะครับลงมาบึงกาฬครับอำเภอเมืองอำเภอปากคาดอำเภอบุงคล้าอำเภอบึงโขงหลงนะครับอำเภอเซกาจังหวัดนครพนมอำเภอเมืองอำเภอบ้านแพงอำเภอท่าอุเทนอำเภอธาตุพนมอำเภอเรณูนครและอำเภอศรีสงครามรวมถึงมุกดาหารนะครับอำเภอเมืองอำเภอว่านใหญ่อำเภอดอนตาลอำนาจเจริญนั้นอำเภอชานุมานนะครับและจังหวัดอุบลราชธานีนั้นอำเภอนาตาลนะครับนี่แจ้งกันแบบให้เฝ้าระวังนะครับคุณผู้ชมครับหลายพื้นที่หลายอำเภอหลายสถานการณ์ตั้งแต่ฝนตกหนักน้ำโขงเอ่อล้นคลื่นลมแรงในทะเล
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องส่วนความช่วยเหลือก็ยังคงส่งไปยังพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายแล้วก็พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะอย่างช่วงเช้าวันนี้คาราวานรถจากมูลนิธิยังมีเราออกไปแล้วค่ะส่งตรงความช่วยเหลือไปที่อำเภอเมืองนะคะแล้วก็ในส่วนของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายถ้าย้อนกลับไปดูบรรยากาศวันนี้มูลนิธิยังมีเราสถานีข่าว Top News นะคะได้นำสิ่งของที่แฟนข่าวเนี่ยบริจาคเข้ามาก่อนหน้านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มของใช้จำเป็นเต็ม2คันรถบรรทุกเลยค่ะนำไปส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่อำเภอแม่สายที่ได้รับผลกระทบนะคะแล้วก็มีตัวแทนผู้ประกาศคุณสถาพรคุณม่วยนะคะคุณอาร์มนิธิคุณอาร์มชนุตราเมื่อเช้าก็ไปช่วยกันแพ็คของใครว่างก็เป็นช่วยกันคนละไม้คนละมือทีมงานมากันหมดเลยค่ะประธานมูลนิธิยังมีเราคุณชยธรธนวรเจตน์นะคะเป็นตัวแทนส่งกำลังใจให้พี่น้องจังหวัดเชียงรายค่ะ
เราทำมาต่อเนื่องในทุกปีนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเนื่องจากเกิดเหตุการณ์อุทกภัยใหญ่ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้ระดมสรรพกำลังแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปได้รับเงินบริจาคมาแล้วก็มาแปลเปลี่ยนเป็นสิ่งของนะครับลงไปในพื้นที่นะครับสุโขทัยพิจิตรมาก่อนหน้านี้ละและครั้งนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราเห็นว่าในเมื่อเชียงรายเนี่ยกำลังประสบอุทกภัยนะฮะเราก็ระดมเงินอีกแล้วก็เกิดเหตุการณ์ภาพนี้ฮะที่ทุกคนเนี่ยมาร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็วันนี้จะปล่อยขบวนที่ท็อปนิวเพื่อวันพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะไปถึงเชียงรายนะครับซึ่งจะเห็นว่ามีน้องๆนะฮะจิตอาสาจากทางมูลนิธิยังมีเราจากทางสถานีข่าวท็อปนิวแล้วก็ผู้ประกาศมาร่วมขนน้องม้วยเนี่ยไม่สบาย วันนี้ก็ยังมานะครับเราทำมาต่อเนื่องในทุกปี
โอ้โหคือคุณม้วยไม่สบายด้วยไหมจ๊ะก็ยัง
ใช่
ครับ
ไปช่วยแพ็คของใช่ไหมคะคือแต่ละคนเนี่ยไปช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะอย่างที่บอกว่าตัวแทนผู้ประกาศคือใครอ่านข่าวก็อ่านข่าวไปใค่รว่างก็ไปช่วยกันคนละไม้คนละมืออันเนี้ยพี่ม้วยก็ไปพี่ถาก็ไปพี่อาร์มก็ไป
ค่ะ ใช
ครับวันนี้เนี่ยก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นวันนี้เนี่ยก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นนะครับบรรยากาศว่าวันนี้เนี่ยที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วก็อำเภอเมืองนะครับกำลังเจอกับภาวะอุทกภัยอย่างหนักเลยดังนั้นเนี่ยมูลนิธิยังมีเราพร้อมกับสำนักข่าวท็อปนิวนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายเนี่ยเราก็เลยระดมสิ่งของบริจาคนะครับโดยเฉพาะบรรดาแฟนคลับของ ท็อปนิวนะครับก็ช่วยกันบริจาคข้าวบริจาคของสนับสนุนเงินแล้วก็สิ่งของเหล่านี้นะครับวันนี้ก็เลยได้รับการสนับสนุนอีกต่อหนึ่งจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็บรรดาน้องๆเนี่ยครับน้องๆที่เป็นทหารนะครับจากหน่วยเฝ้าระวังกองบัญชาการกองทัพไทยก็มาช่วยกันพร้อมกับบรรดาเนี่ยครับพนักงานของท็อปนิวเองนะครับเพื่อที่จะส่ง สิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้ไปให้กับผู้ประสบภัยนะครับก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากในส่วนของสำนักข่าวท็อปนิวแล้วก็ในส่วนของมูลนิธิยังมีเราครับ
โอ้โห
วันนี้เนี่ยก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะครับ
มือก็ส่งกันเป็นระวิงนะก็ให้สัมภาษณ์ไป
ค่ะ
เราก็จะเห็นนะครับบรรยากาศว่า
ด้วยโอ้โหคือเป็นน้ำจิตน้ำใจนะของหลายๆคนที่ช่วยเหลือกันมาแล้ว
วันนี้ ครับ
อืม
ก็สิ่งของก่อนหน้านี้ที่พี่น้องแฟนข่าว Top News เนี่ยบริจาคเข้ามาส่งตรงไปแล้วนะคะมีรถนำขบวนแล้วก็เป็นรถนะคะจากทางกฟผ.ใช่ไหมคะ
ค่ะใช
ครับ
่
ส่งรถมาให้แบบนี้เป็น2คันรถบรรทุกไปแบบนี้เลยนะคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
กฟผ.
กฟผ.
ครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งกิจกรรมแบบนี้เนี่ยคือเราเนี่ยเป็นสะพานบุญแล้วมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะถ้าเราปราศจากความช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราได้รับการสนับสนุนจากแฟนข่าวจากภาคีหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกนอ. การท่าอากาศยานไทยนะคะ AOT เครือสหพัฒน์อย่างเงี้ยหรือว่าแฮกนะคะบริษัทบุญส่งโอสถนะคะผู้ผลิตยาแก้ไออาปาเช่คือหลายท่านน่ารักมากบริษัท Gulf Energy Development จำกัดบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกหรือว่า East Water สมาคมประชาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ยาดมหงไทยก็มีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แล้วก็เมื่อกี้นี้เนี่ยเห็นว่าข้างๆพี่ถาก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหาร
ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นพี่ๆทหารจากกองพันเฝ้าระวังป้องกันสำนักงานกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ
ครับ
ก็มาช่วยเหลือกัน
คือเขามาช่วยขน
มาช่วยขน
ใช่ช่วยขนขึ้นแล้วก็ใช้รถนำก็มี
ค่ะ
ค่ะ
รถนำนะครับเพื่อที่จะนำรถบรรทุกทั้งสองคันเนี่ยไปสู่พื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งวันพรุ่ง
อืม
ค่ะ
นี้เนี่ยก็จะถึงและที่นั่นเนี่ยเราก็มีทีมข่าว
ค่ะ
ค่ะ
ที่รอต้อนรับนะครับของเนี่ยมีทั้งสองแบบแบบแรกเนี่ยก็คือพวกข้าวสารพวกอะไรแบบเนี้ยจะเอาไปลงโรงครัวนะฮะ
อา
อ๋อไป
เพื่อไปป
อาใน
ผัดกันสดๆเ
ศูนย์พักพิงใช่
รุงสุก
ลย
ไหม
นะไปสู่พักพิงใช่ปรุงสุกเพื่อจะแจกให้กับผู้ประสบภัยส่วนข้าวของอื่นๆนั้นเนี่ยนะครับเราก็เอาไปแจกนะครับ
แจ๋วแจ๋ว
สำหรับผู้ประสบภัยมีหลายอย่างนะเสื้อผ้าก็มีนะ
ค่ะ
ครับทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมอยากจะมีส่วนร่วมนั่งอยู่ที่บ้านอยากจะช่วยเหลือทำได้นะครับน้องหมิวครับ
ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีสิ่งของมาร่วมบริจาคอยากจะสมทบทุนก็สามารถโอนเงินเข้ามาที่มูลนิธิยังมีเราได้นะคะคือเราก็จะทำหน้าที่เป็นสะพานบุญแบบนี้แหละช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะน้ำจิตน้ำใจคนไทยไม่เคยเหือดแห้งสามารถบริจาคเข้ามาได้ที่หมายเลขบัญชีของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะชื่อบัญชีมูลนิธิยังมีเราเลยค่ะเลขที่บัญชี
ครับ
479-1-22722-0 นะคะหรือว่าโทรมาก็ได้เผื่อบางคนก็อยากจะมีของมาบริจาคอยากจะมาที่สถานีมาไม่ถูกโทรมา 021539577 ต่อ 1203 ค่ะ
ครับก็เมื่อวานนี้เนี่ยนะผมก็ไปแพ็คของไปช่วยแพ็คของกันเนี่ยก็มีคนที่ทยอยเอาของมาส่งมอบนะครับใส่ท้ายรถกันมาแต่
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ